Normally San Fran direct.
อร่อยนะ เฮ้ยเฮียแบงค์บูมาเฮียแบงค์ไม่เคยบูมกินอาหารไทยเลยนะ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตของบูมเลยอะ นี่ทุกคนข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงมันกินยังไงก่อน Mango sticky rice two serving พอทา
What?
Where are we now?
We in Oxnard right now, and this is the Channel Island near the Oxnard Harbor.
Thank you tree.
Where's that?
จะนี่ของจริงเหรอ เฮ้ย
จริงปะ
จริง
ขั้นตอนแรกนะครับ การเติมน้ำมันเนี่ยที่เนี่ยก็คือจะต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วว่ามี2วิธีคือดูซี่ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องเติมข้างในละ
ทุกคนเรามากินข้าวกันนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารไทยนะ ก็เดี๋ยวเราเข้ามากินร้านนี้กัน โอเค แต่ว่ารอคิวแป๊บหนึ่ง ก็คือจะเรากินข้าวนั้นตะกี้นะ แต่ว่าคนเยอะไง ก็เลยเรามาซื้อเสื้อดูเสื้อ อยากจะบอกว่าเพิ่งเห็นร้านเสื้อมือสองนะ เนี่ย ทุกคนดู อันนี้นะ ราคาเสื้อมือสองตึ๊ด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  อันนี้คือร้าน คนได้คิวแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับ คนก็เยอะอยู่นะ เป็นร้านอาหารไทยนะคนเต็มร้านเลย คนมากินกันหิวแล้วว่า อร่อยปะ
I read it
อุ้ยน้องทำหก
but I need to buy the chain, right? The chain.
โอ้เจ๊แบบก็อร่อยอยู่นะ
But they still require chain.
เฮ้ยอร่อยมากเลยอะทุกคน มันครั้งแรกนะทุกคนที่แบบว่า
Car from
กินอาหารไทยในอเมริกา
Monterey to LA because normally San Fran direct.
อร่อยนะ
So you can read the it's quick. Earlier it's many many people, right now it's gone. Spicy.
ทุกคนอาหารคือแบบว่า อันนี้เป็นสั่งมาไทยเผ็ดระดับ 5 นะ แล้วก็คือเผ็ด แล้วก็อันนี้ก็คือเส้นก็คือเผ็ดกำลังดีเส้นรสชาติเข้มข้นเหมือนคนไทย
How
ขอชิมแกงเขียวหวานหน่อย เฮ้ยทุกคนอร่อยมากอ่ะ เจ๊เบลผัดไทยอร่อยจริงเฮ้ยเฮียแบงค์บูมาเฮียแบงค์ไม่เคยบูมกินอาหารไทยเลยนะ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตของบูมเลยอะ ทุกคนจริงๆนะบูมมาแบบว่า5 รอบอะไม่เคยได้กินอาหารไทยเฮียแบงค์ไม่เคยได้กินอาหารไทยเลยรู้ป่ะ แต่วันนี้ได้กินเพราะว่าอะไร เพื่อเฮียแบงค์มา แต่แกงเขียวหวานก็อร่อยแต่ว่าหวาน
หวานเกินอ่ะ
แต่ไทยเด็ดสุด มาชิมผัดซีอิ๊วต่อ
On the way back.
เอ้ยผัดซีอิ๊ว
Yeah, I thought you already. Yeah, I thought you already planned it out. Just too much
อร่อย
I don't know, like
เอาจริงๆรสชาติเหมือนคนไทยแหละทุกคนแต่ว่ามันจะหวานกว่านิดนึงรสชาติ เข้มข้นมากนะครับของซีอิ๊วแล้วก็เส้นก็เหมือนอะ
Back, I go direct to LA, right?
คนไม่แย่ นี่ทุกคนค่าอาหารนะครับ
So when you show me the
ทุกคนค่าอาหารมื้อนี้ 3,000 บาท โอ้ my god นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ เวลากินประมาณ 4 คนก็ค่าอาหารก็อยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าถึง 3,000 ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าต้องบอกเลยนะว่าอาหารใช้ได้มากๆ เดี๋ยวจะพาไปร้านอื่นอีกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันว่าเราจะไปกินกันที่ไหนอีก ทุกคนตอนนี้นะเราอยู่กันที่เวนชูล่านะครับ เดี๋ยวบูจะถ่ายรูป downtown ให้ทุกคนดู ตอนนี้นะเราอยู่ร้าน REI สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็คือจะเป็นร้านเกี่ยวกับพวกแคมปิ้งทั้งหมดเลยนะทุกคน แล้วก็เกี่ยวกับพวกสกีการออกกำลังกายคล้ายๆดีแคทลอนบ้านเรา แต่ว่าร้านที่นี่จะแพงกว่านะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรน่าซื้อบ้างนะครับไปนี่คือบรรยากาศในร้านทั้งหมด นะครับ ร้านก็มีทั้งหมด2ชั้นนะ REI ก็ค่อนข้างใหญ่ส่วนใหญ่ก็ประมาณสไตล์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกางเกงด้านบนกัน ให้ทุกคนเห็นไหมมันมีทั้งหมด2ชั้นอะเห็นปะ
Give me a tender touch, oh, 'cause I need to feel the rush, oh, don't care if it's dangerous, dangerous. I just wanna feel your love, feel your love.
นี่ทุกคนข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงมันกินยังไงก่อน Mango sticky rice two serving โอ้มันกินยังไงก่อน อันนี้คืออาหารแห้งนะคะทุกคนคิดดูสิ มาไกลมากนะ ทุกคนมีฮันนี่ด้วยเห็นไหม เห็นป้ามีขายหลายอย่างมากเลยที่เนี่ยทุกคน มีปลาทูขายด้วย เห็นไหม ดูสิ ทุกคนดู มีสแครชแล้วก็มีนูนด้วยนะ มีแต่แบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลย เห็นปะ ทุกคนตอนนี้นะ เรามาทะเลสาบนะครับ เนี่ยเป็นเมืองแบบว่าอยู่ในแคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะ ดูสิ ทุกคนพาหมาจูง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 กันหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูน่านน้ำทะเลกัน ส่วนนี้ก็เป็นแบบบ้านคนอ่ะแต่บูมคิดว่าแบบค่าอยู่มันต้องแพงมากๆอ่ะทุกคนนึกออกปะ พอทา
What?
Where are we now?
We in Oxnard right now, and this is the Channel Island near the Oxnard Harbor, which is South Ventura.
Okay, thank you ทรี ทรีเพื่อนเนี่ยอธิบายไปแล้วนะว่าเออเราอยู่เมืองอะไรนะก็ภาษาอังกฤษยากมากนะครับแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่ามีท่าเรือเยอะมากนะ แต่ว่าแดดร้อนนะทุกคนดูดิถึงแม้ว่าอากาศมันเย็นนะ แต่ว่าทุกคนสังเกตแว่นแว่นดำปี๋เลยนะ แต่มันไม่ร้อนอะแต่ว่าความจริงแดดมันแรงมาก เพราะปกติอยู่ที่ไทยแว่นมันยังไม่เปลี่ยนสีขนาดนี้เลยนะครับ ทุกคนสั่งพิซซ่าเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เรากินโผไปตอนเช้านะ ทุกคนมันจะมีอะไรให้ดูนะคะ เวลาเรามากินน้ำเปล่า น้ำเปล่าที่ส่วนใหญ่ก็จะให้ฟรีนะครับ แต่ว่าเวลาการกดเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู อันเนี้ยคือปกติถ้าเราอยากกินน้ำเปล่าเราต้องกดใช่ไหม ถ้าเรากดอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำเลมอนเนดใช่ไหม แต่ถ้าเรากดตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นน้ำเปล่า เห็นไหมแล้วก็กดน้ำเปล่าลงมา ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศร้าน เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศร้านนะครับ
Wow.
ทุกคนมาแล้ว
So the topping right here, you have the bacon, and then you have the pineapple, the chicken, and then we top it with the pesto sauce instead of the regular hot red sauce.
โอเค thank you มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกัน
Leave the country and then you work for you
แป้งกรอบมาก
you talk the quality there is
ทุกคนแต่พริกมันก็ไม่เผ็ดเนาะมันเหมือนพิซซ่าบ้านเรานั่นแหละแต่มันอยากจะบอกว่าแป้งกรอบมากทุกคน คือบ้านเราผมไม่เคยกินแบบแป้งหนาแล้วกรอบขนาดนี้มาก่อนนะนี่คือกับแป้งหนาแล้วก็กรอบมาก แล้วก็ไม่เหม็นชีสด้วย ฟินมาก อันนี้เป็นหน้าไก่นะทุกคน
That's how you gonna have Where's that?
พิซซ่ากรอบมาก
ชีสไหมไม่เผ็ดหรอกเอาชีสไหม ชีสอร่อยนะหมายถึงว่ามันไม่ได้เหม็นขนาดนั้น
ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคือแบบนี่ชิ้นสองแล้วนะ
Maybe I
ชิ้นสองแล้ว
Yeah, maybe the next time I go home, I just keep the picture and I say I'm American.
แป้งกรอบ มาก แป้งกรอบทั้งบนทั้งล่างงงมาก
Movie or you can look abroad. There are two
เยอะๆทุกคน
Maine Coon house. This restaurant Adam, most people cannot afford. You pay 20.
I don't think we have a time to.
ก่อนที่เราจะไปอะไรนะ outlet กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อฟาร์มสตรอเบอรี่กัน ไม่ได้ซื้อฟาร์มสตรอเบอรี่นะ ซื้อสตรอเบอรี่สดนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อสตรอเบอรี่สดกัน นี่ทุกคนอยากจะบอกว่าเหมือนเมืองไทยมากเลยนะ ขับรถผ่านนะทุกคน ขับรถผ่านเดี๋ยวให้ดู เนี่ย ขับรถผ่านอย่างนี้นะ เนี่ย โอ๊ย เนี่ยขับรถผ่านแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อสตรอเบอรี่กับส้มตรง kiosk นั้นนะ เห็นไหม
ฟาร์มซาลารี่บอกคุณทุกคนนะครับ
ชน
แต่พอดีเขาถ่ายแล้ว
ทุกคนอันนี้ฟาร์ม เซลารี่ทุกคนเดินเหยียบย่ำมาไม่รู้ได้กลิ่นปุ๊บรู้ปั๊บเลยดูดิ เนี่ยมีต้นไทรด้วย ทุกคนเห็นไหม
ต้นที่มันขึ้นอยู่
กลิ่นหอมมาก อ๋อทุกคนดู <laughs> ซื้อผลไม้สดกันนะ นี่เลยดูสิ เฮ้ยอันนี้ของจริงปะเนี่ยเจนี่ของจริงเหรอ เฮ้ย
จริงปะ
จริง <laughs> ทุกคนของจริงฮัลโหล ทุกคนดูดิ อ่อนฟาร์ม
Three pack for 13, six pack for 25.
ขอดูสตรอเบอรี่หน่อย Can I try?
ไปหมดเลย
Give a piece of
อ่า thank you
ไหนขอดูหน่อย
เอารับก่อน
ขอชิ้นหนึ่ง
ไปเลยสองอัน
นี่สตรอเบอรี่นะทุกคน เราซื้อสตรอเบอรี่ไปแล้วนะ สตรอเบอรี่สดๆ <laughs> ต่อนะครับ ตอนนี้ตะกี้เดิน outlet นะทุกคน แต่อยากจะบอกว่ามันเดินแค่แป๊บเดียวนะ ไม่ถึง 10 นาทีก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายทุกคนดู แต่ในนั้นนะมีหลายแบรนด์เนมอยู่นะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ราคาก็ไม่ได้ต่างที่ไทยเยอะนะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะขับรถไปซานฟรานซิสโกกัน ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าในซานฟรานซิสโกเนี่ยจากเมืองตรงนี้นะครับ จาก outlet เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ซานฟรานซิสโกต้องขับรถไปประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางจากตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้ว เดินทางไปประมาณจนถึง 3 ทุ่มนะครับปะเนี่ยแล้วก็ต้องเติมน้ำมันก่อนนะ อย่างที่นี่เราก็ต้องเติมน้ำมันเองนะครับทุกคน เติมน้ำมันเองเติมยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่มีพนักงานเหมือนบ้านเรานะ ต้องเป็น self-service นะ นี่เดี๋ยวเราก็กำลังเติมน้ำมันกัน เดี๋ยวให้พี่ชายเป็นคนอธิบายนะครับ ขั้นตอนของการเติมน้ำมันนะ เพราะว่าอธิบายไม่เป็นเหมือนกันนะทุกคน เรามีหน้าที่แค่นั่งรถเฉยๆเนาะ
ขั้นตอนแรกนะครับ การเติมน้ำมันเนี่ยที่เนี่ยก็คือจะต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วมี2วิธีคือใช้บัตรของเราเสียบเข้าไปเลยหรือว่าถ้าบัตรเราส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยได้ผลหรอกครับเพราะว่าไม่ใช่บัตรของที่นี่เนาะเพราะมันจะถามไอ้ zip code เนี่ยแต่ถ้าไม่ได้จริงๆแล้วไม่เป็นไรเราสามารถเอาบัตรตรงเนี้ยไปจ่ายเงินข้างในแล้วบอกได้ว่าของเราเบอร์อะไรของเราอย่างตอนนี้เบอร์8อย่างตอนนี้เบอร์8แล้วก็บอกเขาว่าเอ้ยเอาบัตรเครดิตเบอร์8นะเติมเหมือนเช่นเราไม่รู้หรอกว่ากี่บาทจะเต็มถังแต่บอกอาจจะบอกไปสัก50เหรียญก็ได้แต่พอเวลา50เหรียญเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเติมไป50เหรียญปุ๊บถ้าเกิดมันเติมไป40อ่ะอีก10เดี๋ยวเราพอเราเสียบไอ้เนี่ยคันโยกกลับเข้าไปอ่ะตรงนี้ครับคันโยกตรงนี้เราเสียบคันไอเนี่ยไอเสียบที่เติมน้ำมันกลับไปเดี๋ยวมันก็จะคืนเงินมา10เหรียญที่เราเนาะหรือบางทีถ้าเกิดเราไม่สะดวกใช้ credit card แล้วก็ให้เงินสดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เงินสดเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนนะว่ามันเติมเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าเราให้เขาไปเกินไปอย่างเงี้ยเราสามารถไปเอาเงินคืนกลับได้เนาะโอเคแต่ผมจะลองบัตร credit card ก่อนอาจจะติดหรือไม่ติดผมไม่แน่ใจ Search the card front โอเคขอลบหน่อยนะ ดูซิได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราต้องเติมข้างในละโอเค เอาผมไม่แน่ใจว่าอัดได้หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะไปบอกเขาว่าปั๊มเบอร์8เนาะเติมเงินกี่เหรียญก็ว่ากันไปนะครับอาจจะสัก30เหรียญก็ได้ Tank because I still have the half tank left.
Half a tank?
เราอยู่เบอร์อะไรนะครับเช่นบอกไปว่าเบอร์8นะเบอร์8แล้วเราก็จ่ายเงินเขาไปแต่ผมจ่ายบัตรเครดิตไปนั่นแหละครับแล้วทีนี้ก็สมมติถ้าเกิดเราเติมไป20อีก10เหรียญมันก็จะกลับมาที่เราเนาะ สำหรับใครมาที่นี่นะครับง่ายมาก ผมก็ยกไอ้นี่ขึ้นแล้วผมก็กดนะครับตัวนี้นะ87โอเคนี่ก็เริ่มแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะเท่าไหร่ คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่เราเติมไม่ได้อะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเราต้องกดไปแรงๆด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นของแคลิฟอร์เนียครับแต่ถ้าเป็นรัฐอื่นอ่ะมันแค่เสียบไปมันก็ทำงานแล้วแต่ที่นี่เหมือนกับเขากังวลเรื่องแบบ มลพิษแล้วก็เรื่องแบบ พวกมลภาวะอะไรต่างๆพวกสารเคมีเนาะเราก็เลยต้องกดเข้าไปแรงๆนะครับผมเพิ่งรู้นะจริงๆมันแค่เสียบไปแล้วก็กดก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองดูมันเติมเต็มเท่าไหร่
โอเค 13 เหรียญปิดใบเสร็จออกมา เก๋มากนะทุกคนนะ โอเค ทุกคนตามนี้นะคะ ทุกคนใครเข้าใจ
แต่ว่าบัตรเครดิตเราใช้ได้
สรุปบัตรเครดิตใช้ได้นะทุกคน ใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะทุกคนเอาเป็นว่าบูมไม่เข้าใจนะเอาเป็นว่าบูมไม่เข้าใจนะ เรามีหน้าที่นั่งรถอย่างเดียว ไปต่อไปเราจะไปซานฟรานซิสโก
Quick.